สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญ สวยๆกันครับ เป็นเหรียญของสมเด็จพระมหาวีรวงศ์พิมพ์ วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนครับ สำหรับเหรียญนี้ครับสร้างในปีพุทธศักราช 2518 นะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปสถูปเจดีย์ครับ นะครับด้านบนเขียน ชื่อหลวงพ่อไว้นะครับ แล้วก็ชื่อวัดด้วย ด้านล่างครับปีพุทธศักราช 2518 เหรียญนี้สวยมากครับ ก็สร้างคล้ายๆกับหลวงพ่อจาดเหมือนกัน แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติสูงมากครับสำหรับเหรียญนี้ การปั๊มชัดเจน เรียบง่ายนะครับ ผู้สร้าง พระกิ่ง นวลจันทร์ครับ การปั๊มได้ลึกเลยทีเดียว พระเหรียญดูธรรมชาติแล้วก็ สามารถวิเคราะห์ได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ ก็มีการปลอมกัน ได้ใกล้เคียงขึ้นนะครับ ต่างกับสมัยก่อนครับ เนื่องจากเทคโนโลยีปัจจุบันทันสมัยขึ้นมากครับ